เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกี่ยวไหม เมื่อกี้ผมตอบแชทเพื่อนอยู่แล้วก็เลย ไม่ได้เดิน แล้วเพื่อนแม่งก็ไม่เดินกันด้วยนะ เพราะว่าผมแตกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย รอดเฉย ต้องมาประตูสิบสามได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ฉันรอดได้ยังไง แล้วเพื่อนน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อน เพื่อน สักคนกูขอให้เหลือสักคนเถอะขอร้องละ โอ้โห แม่งตายหมด โอ้เพื่อนตายหมดเลย แล้วเมื่อกี้เรารอดได้ยังไงวะ เพื่ออาจจะกระโดดกัดสัตว์ประหลาดเมื่อกี้มันอาจจะตายคาที่ตรงนั้นไง แล้วเราก็เลยรอดเพื่อนช่วยชีวิตเราไว้อะไรเงี้ย
ทำไปทำเหี้ย
ว้า เฮ้ย ผมหามาหลายชั่วโมง ไม่ใช่หลายชั่วโมง หลายนาทีแล้วเนี่ย ยังไม่เจอกุญแจแล้วไปไหนเนี่ย กุญแจอยู่ไหน ผมได้มาเริ่มเกมใหม่แล้วผมหากุญแจไม่เจอจริงๆนะ เอ้ย อันนี้ไม่ได้อ้างนะเว้ยว่าแบบเออไม่กล้าเล่นนะไม่ใช่นะ คือผมหากุญแจไม่เจอจริงๆไม่หาทุกทุกซอกทุกมุมอะไม่เจอเลยเว้ย สิบสี่ต่อเพื่อนเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอบด่วน เอ้ย หรือวันฟ้าร้องไม่ใช่วะ เฮ้ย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 แม่งมา แม่งมา โอเค อ้าว <laughs> ผมแย่งเพื่อนหลงแล้วมันเข้าตู้ไม่ทันวะ มันขโมยแม่งเลย <laughs> โอ้ยเพื่อนอีกคนรอดปะเนี่ย อีกคนฮัลโหล ไฟฉายมีไว้ใช้ ไฟแช็กมีไว้ใช้เนาะ เออ ไม่ใช่เก็บไว้ โอ้โห ตายหมดเลย โอ้นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ไปกันต่อ โอ้เฮ้ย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 ไม่ตลกไอ้น้อง เราไปยี่สิบสาม โอ้ ตายหา ตู้ ตู้อยู่ไหน ตู้ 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 อีตู้ แต่มาสิบห้า เชื่อว่ามาแล้ว แอบตู้เลย โอเค ไม่มีใครตาย เยี่ยม ไป สิบหก ตืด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  หกแล้วสิบหกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อ๋อเนี่ยเพื่อน มันเกิดใหม่เหรออ๋ออ๋อ อ๋อดอกศพดอกศพโอ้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  ยี่สิบสอง เมื่อกี้เรายี่สิบสองแล้วใช่ไหมต้องยี่สิบสามตรงนี้เพื่อนตรงนี้ อ่าไม่โดนหลอกไอ้น้องยี่สิบสี่ โอ้แม่งมาแล้ว มันมาแล้วเสียงฝนวะ โอเคมา คืออันนี้มันมีพุ่งกลับได้ใช่ไหมสีเขียวเนี่ย ไม่มีหรอก เฮ้ยเพื่อนไม่ตายวะโอ้ยบังมา เพื่อนไปไหนแล้วอะ เพื่อน ทำไมเราวิ่งเร็วจัง เอ้าอ๋อเพื่อนน่าจะไปประตูเราก็น่าจะ teleport ไปด้วยใช่ปะ ตรงนี้ก็สวยดิ ไปไปไป เออในที่สุดก็ได้วิ่งสักทีชอบว่ะ ทางไหนอะ ทางไหนวะ นี่เหรอ ไม่รู้อะวิ่งวิ่งไปอันนี้ โอ้โอ้ยเลือดเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมด อ้ออ้า อ้า เดี๋ยวนะคือกูกูก้มไม่ได้ใช่ไหมพี่มากพร้อมประสบการณ์ผมไม่เหยียบไฟตายเหมือนแฟนหรอกนะ ฮ่าฮ่า ง่ายว่ะ เหม็นเก่งเลย เฮ้ยเด็ดมึงอย่าปิง เดี๋ยวนะ ผมถามเพื่อนแป๊บดาววงกลม คืออะไรวะ อย่าไปกลัวเสียงมันแค่ดนตรี เราเห็นตัวมันแต่มันไม่เห็นตัวเราเท่ากับว่าเราชนะ ใช่ ดาววงกลมศูนย์สี่ คืออะไรวะ มันเดินมาละ ดาววงกลมศูนย์สี่ เข้ามาใกล้ละเฮ้ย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  อ่าฮ่าฮ่าแน่แกเอ้ย ถ้าเก็บนี้มีไปผมแตกแล้วผมบอกเลย อ๋อนี่ไงดาวเท่ากับศูนย์ใช่ไหม วงกลมเท่ากับสี่มีบอกอยู่นะครับโอเคเก็บต่อเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าสามเอ้ยคนไว้นี่หว่าคือยังไงอะ คืออะไรวะ เดี๋ยว ผมไม่เข้าใจว่ะศูนย์สี่ศูนย์สองแปดหนึ่งสามนี่คืออะไร การที่เราจะปลดล็อกได้เราต้องไปหยิบกระดาษ ไปหยิบกระดาษเพื่อมาดูว่าเครื่องหมายอะไรตรงกับอะไร โอเคตัดไปอ๋อสปายผมบอกว่าต้องไปเก็บหนังสือก่อนค่อยไปเก็บสมุดเอ้ยต้องไปเก็บกระดาษก่อนค่อยมาเก็บหนังสือผมไม่เก็บหนังสือก่อนแล้วค่อยเก็บกระดาษ เฮ้ย
Super Idol 的笑容。
เฮ้ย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  แปดสามศูนย์สี่หกมึงอย่านะอีแก่กูตอกหน้ามึงนะโอเค แปดสามศูนย์สี่หกไปสิ เร็วเร็วเร็วแปดสามศูนย์สี่หกแปดสามศูนย์สี่หกอย่างวันนี้แหละแปดสามศูนย์สี่หกแปดสามศูนย์เฮ้ยผิดทาง แปดสามศูนย์สี่หกแปดสามศูนย์สี่หกแปดสามศูนย์สี่หกแปดสามศูนย์แปดสามศูนย์สี่หก แปด สามศูนย์สี่ หก มันมาแล้วเร็วเร็ว เอาไปได้เลยเหรอไปไงอะไปดิไปวิ่งดิ โอเคโอ้ยห้าสองกูรอดยัง โอ้ยเหี้ย โอ้ มาถึงนี่ได้ไงวะ เอานี่งัดแม่งเลย เอ๊ะ เจ็ดสิบสองแล้ว มาไกลขนาดนี้ได้เลยวันนี้ เจ็ดสิบสองแล้วจ้าเจ็ดสิบสองแล้วจ้าโอ้เอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว รอบสองเลยเนี่ยมันจะเก่งกว่าเดิมปะเนี่ยแต่โทษทีป่ะเราจะเก่งกว่าเดิมอ่ะไอ้แก่เอ้ย เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า อู้ มาดิครับไม่อยากไฟตายเหมือนไฟหรอกนะฮ่าฮ่า เอ้าจะกระพริบทำหอกอะไรวะ ไปต่อนะงั้นนะ แปดสิบสาม อือคืออะไร โอ้ เฮ้ยให้วิ่งเหรอเอ้าไม่รู้ไม่รู้ คืออะไร